มื้อนี้พามาเอาดอกจานทุกคน <coughs> โอ้ยเสียงนะก็ได้ ดุกดุกไป สิเมนเอา งานนี่กระดุกเด้อ งานนั่นกระดุก จะไปสูบกินทุกคน สูบใส่ปลาทู ติดตามเบิ่งเด้อ ได้เลยทุกคนได้กระตาหนึ่ง <coughs> ได้ครึ่งกระตาเฮ้ย ให้เด้ ผู้ที่ต้มป่นผู้ที่ต้ม <laughs> ต้มสูบ เฮาก็แม่นเอาทุกคนมาผู้เดียวก็เลยบ่ได้จับกล้องขนาดนี้ตอนแม่นน่ะบ่เห็นเด้อ ขอโทษขออภัยละลาย <coughs> แม่นอยู่ทุ่งนา เตรียมแล้วทุกคน นางสิต้มป่นได้บัดนี้ต้มสุก เอ่อป่นใส่ปลาทู ดอกแคบ่แม่นดอกแคดอกจาน เครื่องป่นเครื่องอันนั้นก็ กระเทียมหอมหัวหัวหอม <coughs> ผักบิมักพริก ได้ดอกจานมาทุกคน เอากระเช้าอัน <coughs> เอาอะไรมันออก เอาอันนี้มันออกทุกคนอย่ามันคม เอาเกสรมันออก หม้อกระเดือดเลยเด้ เอาอันนี้มันออก เทลงเลยทุกคน เอาทำถ้วยหนึ่งก็พอก่อนเนาะ พ่อบ่ทำนี่ ยังเหลือลายอยู่นะ โอ้ ถ้าเกลือเช้านี้มันออกทุกคนเนี่ยมันขม ก็เจ้าว่าบ่ได้ขมนะ อันดอกเคขมกว่าเพิ่นว่า ลองสูบลองเบิ่งทุกคน สูบใส่ปลาทู พอแหละ น้ำก็แดงๆ อันนี้มันนี่นี่ แต่ยังน้อยเนี่ยไปหลีกอยู่ต้นตาลแล้วไปหากินน้ำมันน้ำมันน้ำดอกเกสรมันเลยกินนี่นี่ หวานนะ มันอยู่ในหม่องนี่แหละ <coughs> ในหม่องนี่มันนี่ น้ำดอกเกสรมันหวาน เบิ่งเอาอีก ดังนะทุกคน อันนี้มันนะลองเป่าดูเด้อง่วงมันนี่ดัง นาตาลีก็เป็นไข่ยังบ่สว่างก็บ่ว่ากันเด้อโทษขออภัย ปรุงทุกคน แล้วก็สิมาจี่ปลาทูบัดนี้ พริก สุกแล้วพริกอัน กระเทียมก็สุกแล้วทุกคน หอมบัวก็สุกแล้วแหละ ปลาทูสุกแล้วบ่ เราก็สิมาตำก่อน หัวบัว หัวหอมบัว กระเทียม เอาแซ่บๆทุกคนมานี่ บักพริก <coughs> คือสิเผ็ดที่เฮา <laughs> ย่านเผ็ด เอาออกอีกหน่วยหนึ่งยังเอายังสองหน่วยเนาะเอาให้สองหน่วย โอ้ยย่านแต่เผ็ดคนเฮากินเผ็ดบ่ได้ แล้วก็สิเอาหยังลงมานี่ อืม อืมหอมๆ สุกแล้วแหละทุกคนนั่นนะ ปลาทู ฮ้อนเด้บัดนี้ แล้วก็จะมาจี่ปลาทูลงบัดนี้ เอาก็เอาแต่เนื้อมันนั่นแหละ <coughs> เสียงเขาก็ยังเว้าแบบเป็นไข้อยู่เลยทุกคน โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <coughs> ฮ้อนฮ้อน โอ้ยแมงวัน อืม สั่นถุดๆ โอ้ย ทั้งก้างทั้งตอนลงเบิดเฮ้ย ทั้งก้างทั้งหยังลงเบิดเลยลงลงเบิดเลย นี่ ตอนปลาทู ไว้ให้หมาอันนี้นะทุกคน อ่ะได้แล้วทำนี้แหละ ไปล้างมือก่อนเด้อ มาเท่ากับตำทุกคนในปลาลงแล้ว ตำปลาทูแหลกแล้วก็สิเอานี่ลงไปนี่นะ ดอกจานนี่แหละลง <coughs> โอ้ไก่ก็ขี้ดื้อ เห็นเฮานั่งอยู่ก็สิมาซับ อ่ะแล้วแล้วบัดนี้ค่ะ เอานี่ลงเลย เฮา ต้มแล้วก็ปั้นน้ำมันออกทุกคนจะได้ได้หน่อยหั้นนะ ควันมีแต่ขี้เถ้า อ่ะมาปรุงบัดนี้ ว้ายน้ำปลาก็ไปปะเพิ่นบัดนี้นะโอ้ย แล้วน้ำปลาก่อน เอาน้ำปลาก่อนทุกคน น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เป็นนัวชูรส เอาได้หลายอันนี้นะ ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนี่เด้อ น้ำปลาแดกทุกคน หน่อยหนึ่งอย่ามันเค็ม ตำเข้ากันเลยบัดนี้ ซีมเบิ่งดู โอ้ยผมก็ได้ อืมจะประแซ่บแท้ ใส่หัวหอมไปเลย ต้นหอม ตักบัดนี้ทุกคนแล้วเลย เวลาเอากลับไปปลาฮัลโหล อืม แล้วแล้วป่นดอกจานกับปลาทูทุกคน สุปดอกจานกับปลาทู บ่แม่นสุปป่นดอกจานใส่ปลาทู อันนี้น้ำต้มดอกจาน ใส่ถ้วยน้อย แซ่บและหอมหอม <coughs> อืม น้ำต้มจาน หอม <coughs> ขออนุญาตเด้อนางเป็นหวัด อืม <coughs> อืมพริก <coughs> เป็นไข้ก็ยังคอแหบอยู่ทุกคนขอโทษขออภัยได้เว้ายังเสียงหึ่นๆอยู่ <coughs> อืม พ้อกันใหม่สบายดีสวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ